ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอกับบ่าวล้านที่เก่าแล้วครับ นี่บ่าวล้านพาพี่พาน้องเข้าป่า เสาร์วันพฤหัสที่ยี่สิบแปด ตุลาปีหกสี่ครับ ครับมื้อนี้ก็ว่าสิบ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่าแล้วครับ พอดีว่าสิไปส่งลูกชายมันพอดีโค้ชเพิ่นโทรมาเลื่อนว่า วันที่สองยังให้ไป เลยบ่ได้ไปครับก็เลยเข้าป่าพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่ามาเลาะป่า ขึ้นภูคือเก่าครับมื้อนี้ ครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากรู้พิกัดก็ถ้าเบิ่งท้ายคลิปเด้อครับเด้อเอาล้านจะบอกพิกัดช่วงท้ายคลิปพุ่นละครับ ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับ ผู้เข้ามาชมทั่วโลก ครับ มามื้อนี้ก็เช้า บรรยากาศมืดครึ้มเลยครับ ฟ้าเป็นหมอกสลัว ฝนก็ตกลงเม็ดน้ำครับมื้อเช้ามา ครับมากับแม่บ้านสองคนสามคนกับพี่อ้ายคือเก่าแล้วครับ เข้าป่ามื้อนี้ ป่าบรรยากาศป่าก็เงียบๆอยู่ครับ ครับไปรอเบิ่งเห็ดกับบ่าวล้านครับ ไปเอาบ่าวล้านสิมานบ่มื้อนี้ ครับ มาพอแล้วครับ ละโงกขาว สองดอก ดอกบานกับจุ่มหนึ่งครับ ขาใหญ่ดีเลย
ฝนตกใส่เนาะเลยเปื้อนแฮะ
ครับโอ้ย
โอ้ย
บานใหญ่เลยครับงามๆเลยโงกขาว
แต่เสียดายเนาะหมู่บ้านนี่เนาะ
อืม
บ่ได้มาทางนี้ติ
ว่านบ่ได้ขึ้นภูครับว่าน ตาหนึ่งเอาใส่ดอกบานนะครับตาหนึ่งใส่ คัดเอาดอกจูม บานกับดอกงามดีอยู่ ครับพอดอกบานอีกแล้วครับ
โอ้เสียดายครับ
เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมาติล่ะ ครับอีกสองดอกครับ ดอกบาน ครับละโงกเหลืองอีกจุ่มหนึ่งครับ
ออกจังไดเด้อออกมาเป็นหมู่เนาะ โอ้
หมูเข้าไปเมื่อวานบ่ ครับสองไข่ครับ โงกเหลือง ครับละโงกเหลืองสองบานครับ ยังแข็งดีเนาะ
แข็งดีอยู่
ถึกแดดที่สีมันเปลี่ยน ครับ จุ่มเห็ดละโงกเหลือง
ฟ้าก็ครึ้มมาแล้วเนาะ
ฝ่าก็ขึ้นมาอีกแล้ว พายุเนาะ ฝนตกหลาแห้งปีนี้ครับ ครับละโงกสีส้มครับ มันนี่ขึ้นมาคือพอที่เฮ็ดบานเนาะมันนี่
บ้านทำบ่มาติเนาะ
ว่านบ่ได้มาแต่ว่าว่านพอดีเลยเนาะ
อืม
ครับจุ่มหนึ่งกับบานหนึ่งครับ บานนี่ก็ยังงามอยู่
แข็งดี
ครับจุ่มหนึ่งครับ แม่บ้านก็ย่างเอาก้อนละ เอาไม่ใครหน่อย ครับละโงกสีส้มจุ่มหนึ่งครับ
โอ้ยหิน
ออกห่างกันเนาะ ยังอีกอยู่ได้ครับ ครับเอาบานก่อน ครับนี่อีกจุ่มหนึ่ง สีสันสวยงามแห้งครับ ครับละโงกสีส้มครับ สามจุ่ม ครับเพชรแดงหนาครับ ครับสองจุ่ม
เอ้า โอ้ยมือก็ได้เนาะ
ครับไข่เห็ดละโงกครับ ไข่ใหญ่เลย ครับ ยังอีกอยู่ แต่มันย่างนี้แหละเนาะ ครับผมครับยังอีกอยู่คือออกนะ โอ้ล่างโพเลยครับ ไปนึงครับ ครับอีกกำลังงะขึ้นครับ ครับเห็ดตรงน้ำฝนครับ
อุ้ยเกิดเป็นเงาเลย
โอ้ยดอกงามๆเลยครับ แกงแซ่บเลยครับ รสชาติแบบเดียวกันเลยกับเห็ดขอนครับ หอม กำลังอ่อนพอดีเลย
เราจะมาเอาแล้วนะ
โอ้ยสอง งามเลย แต่ดอกใหญ่เลยเนาะ นะ โอ้ยเต็มมือเลยครับ
เบิดยังเหลือ
ครับแล้วงกเหลืองบานอีกแล้วครับ
โอ้ยหัก
โอ้ยจะมันเสียดายเด้เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมา ขึ้นมานี่เต็มพูนตาเจ้าโกอีกแล้วเนาะ
โอ้โหเดี๋ยว
ตัวสมเห็นดอกบานเพิ่น บ่คิดว่าสิออกอีก มาเหมือนนั้น
บ่คันโผล่เนาะ
เขามาในดงนี่บ่พันโพเลยมัน ครับละโงกเหลืองครับ
ว้าย ถือทางไหม โง่ขาวที่เสียดายเนาะหมูใหญ่บ้านเอาบ่ได้เลย
โอ้ พอหลายหมู่แห้งอะไรครับละโงกขาวแต่ว่าเอาบ่ได้
มาหลังละพาแม่บาดไปเลาะเรื่อยๆเมื่อวาน
แค่คืนเดียวเนาะ
กี่จุ่มนะ
ยังจะโผล่ขึ้นไว้แต่ บ่คิดว่าสิออกอีกเนี้ย ครับละโงกขาวอีกจุ่มหนึงครับ
หมูเพิ่นบานทิมเบิด
ยังหลงเหลืออยู่ เลยพอจะดอกบานมานี่ เอาดอกบานเมื่อผู้เฒ่าแกงเมืองมานี่
ปิ่งตำป่นแซ่บอยู่เด้อ
อืม
กีหอมกีพริกสดใส่
ครับพออีกแล้วครับ เหลืออยู่จุ่มหนึ่ง
พอกันตอนบานอีกแล้ว
ครับอีกสามจุ่มครับ
อ้าวมันหลุดซ้ำ
นี่เฮ็ดแห้งใช่ไหม
มันหลุดเองมันเลย
บอก
แม่งกัดคอมันเนาะ
ครับมีอีกไข่หนึ่งครับ มองนี้พี่อายเพิ่นว่ามันเคยออกห้าสิบดอกหกสิบดอกครับแถวนี้แต่ว่าบ่เห็น เห็นหน่อยๆ ครับเห็ดละโงกปานอีกดอกหนึงครับ งามอยู่ ครับเห็ดพึ่งไข่ครับ เรากำลังแกงแสบเลย ครับนี่อีกดอกหนึงครับ เห็ดพึ่งไข่ครับ แกงหวานๆ
กินแกงเห็ดแซ่บอีกแล้วบ่าวหลาน
ครับมีอีกสองจุ่ม
เก็บไปแล้วไปเอาเห็ดละโงกสีส้มจ้ะ
แม่บ้านเห็นไว้แล้วครับ ครับเห็ดละโงกสีส้มครับ บานก็มีจูมก็มี ครับยังอีกอยู่สองบาน ครับเห็ดเผิงนิดหน่อยครับ
อู้ดอกงามแฮง
แกงหวานด้วยกันได้นี่ ครับละโงกสีแดงสองจุ่มครับ
เอาอุ้ย เอาหน่อยแฮง เดี๋ยวแม่บ้านต้องไปนำหาหมู่ให้ได้
จะออกเป็นหมูเนาะ ต้องมีหมูหนึ่งละจากหมู ครับมีไข่หนึ่งครับ ครับอีกสองไข่ครับ
อืมแต่พอตอนกำลังจูมงามแฮงเนาะสีแดง
มื้ออื่นสอดนี่เหมือน เพราะว่าเพิ่นกำลังขึ้น ครับละโงกขาวครับ
อู้ขาวงามแฮงเนาะ อู้อยู่เหลือเนี่ย
ครับเป็นละโงกสีส้มครับ อันนี้ไข่หน่อย
อืม มีแล้วกันนะ แต่เรื่องกันแล้วมีด้วยนะหาไม่
ละโงกดงนี่กำลังสิออกอีกไปจักเนาะ
กำลังออกแล้วเมื่อวานก่อนเฮามาบ่ค่อยมีเนาะ
เพราะว่าดง ดงทัดกันทั้งนั้นออกไปแล้วว่าน
ใหญ่อยู่
ครับมีไข่ครับ
มื้ออื่นมาใหม่เนาะหม้องนี้เนาะ
เดี๋ยวมาอื่นยังมาใหม่ ถ้าบ่ถ้าบ่แม่นติดธุระ
บ่มีธุระดอกคันฝนบ่ตก
ยังอีกอยู่ครับ
มันอยู่เลิกแค่
ไข่หนึ่งครับ ครับมีไข่หนึ่งครับ
โอ้มันจะไข่เนาะ
งูขาวครับตัวนี้ นี่ครับดอกบานเพิ่น บานก็งามอยู่
แข็งดี ขาเก่งเสียบแค่นี้
ครับมีอีกสองไข่ครับ ฝนตกลิ้นมาใส่เห็ดละโงกสิออกอีกเนาะ
ดอกดีเป็นยังละ
อากาศแดดส่องมาแน่บานนี้ครับบรรยากาศบางหันครึมๆครับช่วงเช้า อันมีแสงแดดออกมาแล้ว ครับนี่อีกสองจุ่มงามๆครับ
มาไหม
ห่มเดียวกันเนาะแต่ว่าออก อ้อมห่มเลย ครับเป็นไข่ครับ
นี่แล้วเนาะ
เอากัน
เอาพอดีค่ะ
ครับเป็นไข่ครับ
โอ้ยดอกงามแห้ง
ครับพออีกแล้วครับหนึ่งหกสีส้มหมูหนึ่ง
แบบงามเลยเนาะ
แบบงามเลย
เราจะสิพอแต่ดอกบานติ
ยังอยู่ครับไข่ก็มี ยังอีกสองไข่บ่ ครับพี่เป็นขาวเป็นไข่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
มาล้านนี่เตะปากแม่บ้านได้อจ้าว่างั้น
ครับ เห็ดเพิง
ให้เพิ่งน้ำอ้อยให้เพิ่งค้าขน
เอื่นในหลายซื้อเนาะ ของงาม ครับนี่เห็ดบาวล้าน ตัวนี้ตานี่ดอกจูมครับ ตานี่ดอกบาน
เคิงแล้ว ดอกจุ่มกับเคิงตาแล้ว
มันหมานนะครับหมานที่เก่าแล้วมันนี่ ครับละโงกสีเหลืองครับ <laughs> เบิ่งดอกเพิ่นแน่ครับ
อุ้ยพอดีคำเลยนี่บ่ต้องละพักเฮ้ย
แต่ว่ายังมีแม่เพิ่นอยู่เลยครับ ให้ลูกหลาบ่นั่น
ลูกหลาบ่จังไงกันหมู่เนาะ
ลูกหลาไปจัก
โอ้ยโอ้ยออกบ่ได้
พุ่นน่ะ บ่สมดุลกันเลย
ครอบครัวเดียวกัน
<coughs> เห็ดระโงกแดงครับ สองจุ่มงามเลยครับ ครับ นี่บ่าวลานพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ด ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วครับ ครับเห็ดบ่าวลานกับหมานอยู่ครับมื้อนี้ แต่ตาหนึ่งเป็น ดอกบานครับเอาไปผู้เฒ่าแกงปิ่งตำป่นครับ ตานี่ก็สิเป็นจูมครับถ้ามันเป็นดอกจูมดอกอันนั้นบานขึ้นมาแหน่จักหน่อยที่งะๆนี่ก็สิเต็มตาเลยครับ
มีแต่ไข่หลาย
ไข่ มีไข่แน่เพราะว่าไข่หน่อยเพิ่นก็หลายอยู่ครับ ครับ พิกัดมื้อนี้ก็ บ้านหนองแสงตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่านะครับ ครับช่วงนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับ เพราะว่าเห็ดก็คือจังออกไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าบ่มีก็บ่แม่น ว่าไปก็ได้คู่มืออยู่ครับ ครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาก็มาได้อยู่หรอกครับแต่ว่าให้มีผู้นำทางแหน่ เพราะย่านหลงป่า ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้บ่าวลานนำแหน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากบ่าวลาน ว่าบ่าวลานสิพาพี่พาน้องเข้าป่าได้อีกครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ